ก็หวังลึกๆนะครับสามแต้มแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากครับยิ่งตอนมาเราผู้เล่นเราเสียเปรียบแต่ต้องขอชื่นชม นักเตะทุกคนครับที่สวมหัวใจลงมาสู้ครับทำให้เราประสบความสำเร็จได้สามแต้มครับวันนี้ครับเราแก้เกมโดยเราปิดริมเส้นทั้งสองข้างนะครับ โดยเฉพาะเบอร์ยี่สิบเออเบอร์สี่สิบของทีมเขาฝรั่งเขามีความที่คล่องตัวมากแล้วก็มิโรสลาฟทอส เขาคล่องมาก พักครึ่งเราก็ต้องไปแก้จุดนี้โดยบล็อกด้านข้างไม่ให้ เพื่อตัดประสิทธิภาพในเกมรุกของทีมตราดครับ อ๋อผมคิดว่ามันเกิดจากความผิดพลาดของตราดครับโดยเฉพาะลูกแรกที่เขาสกัดเข้าประตูตัวเองและนี้พอเสียประตูปุ๊บกาดตราด ต้องเปิดเกมรุกเพื่อเอาประตูคืนทีนี้เราใช้โอกาสตัวนี้ เปิดเกมรับโต้สวนกลับครับถึงได้การอย่างน้อยเราก็ยังมีแต้มขอมีแต้มกลับมาเพราะเราเป็นทีมเยือนนะครับฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับเราไม่ประมาทครับก็มีผลกระทบเหมือนกันนะครับ หมายเลขห้าของเราเอกชัยศรีนอกที่เป็นตัวหลักของทีมอยู่แล้วครับที่วันนี้เกิด อาจจะเป็นสมาธิของเขา นะครับทำให้ โดนใบแดงแมตช์หน้าไม่สามารถที่เล่นได้ไม่ก็มีผลกระทบกับสำหรับกองหลังครับ
คิดว่ากดสามระดับสองเนี่ยตรงนี้คิดว่าอย่างไงฮะ
อ๋อตอนนี้ผมก็ ผมขอทำการบ้านเป็นแมตช์ต่อแมตช์นะครับไม่กล้าคาดหวังอะไรมากฟุตบอลทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดได้ทุกอย่างครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับลูกกลมๆมันไม่แน่นอนครับผมผมดูลูกเกมที่ผ่านๆมานะครับแต่ผมยังไม่เคยเห็นระยองเขาเล่นแต่ผมว่าเชียงใหม่ถ้าเขาฟื้นขึ้นมา เขามีโอกาสก็เชียงใหม่เป็นทีมที่เล่นดีมากครับครับผมครับ